สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ไฟต์นี้เดือดแน่แน่ๆไมค์ ไทสันลั่นเอาจริงดวลหมัดเจค พอล ยูทูบเบอร์จอมเกรียน ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี เค สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ จัดงานแถลงข่าวยืนยันการชกเป็นที่เรียบร้อยสำหรับมฤตยูดำไมค์ ไทสัน อดีตแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวท สาม สถาบัน กับเจค พอล ยูทูบเบอร์สายมวยจอมเกรียน ที่จะมีกำหนดเจอกันบนสังเวียนในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ และกำหนดการเดิมของคู่นี้จะต้องเจอกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา แต่ทางด้านราชันกำปั้นโลกดันมีอาการป่วยทำให้ต้องเลื่อนการต่อสู้ออกไปก่อน ได้กำหนดการใหม่ ล่าสุดทั้งคู่มาเผชิญหน้ายืนยันการฟาดปากกันอย่างแน่นอน ซึ่งทางด้านอดีตแชมป์โลกวัย ห้าสิบแปด ปีเผยว่า ผมเจอปัญหาสุขภาพเล็กน้อย แต่ตอนนี้ผมพร้อมแล้ว ทันทีที่ขึ้นสังเวียน ผมจะจัดการเขาแน่นอน ทุกอย่างจะจบลง ขออย่างเดียวเขาอย่าวิ่งหนีเป็นพอ ขณะที่เจค พอล ยูทูบเบอร์สายมวยวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เจ้าของสถิติชนะ สิบ แพ้ หนึ่ง เผยว่า ผมรักไมค์และเคารพเขานะ แต่ผมจะไม่เป็นเพื่อนกับเขาอีกต่อไป จนถึงวันขึ้นสังเวียน แล้วเราจะได้เจอกัน สำหรับการชกพิเศษครั้งนี้หลายฝ่ายจับตามอง เนื่องจากอายุของทั้งคู่นั้นห่างกันมากถึง สามสิบเอ็ด ปี โดยจะชกกันในกติกามวยสากลพิกัดน้ำหนักรุ่นเฮฟวีเวท กำหนดการชกแบบ แปด ยก ยกละ สอง นาที และนักสู้ทั้งสองจะสวมนวมขนาด สิบสี่ ออนซ์ แถมการชกไฟต์พิเศษนี้จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ที่สังเวียน เอ ที แอนด์ ที รัฐเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่มีความจุถึง แปดหมื่น ที่นั่ง ในวันอาทิตย์ที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ และมีการถ่ายทอดสดผ่านทาง Netflix อีกด้วย แฟนๆกีฬาชาวไทยอย่าพลาดชมกันนะครับ ศึกใหญ่ศึกพิเศษนี้วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้